Java Family
โอเคสวัสดีครับมาพบกับ
สวัสดีค่ะ ช่องจาวา Family กันอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ javaza ด้วยครับ
จาวาซ่าด้วยจาวา Channel ด้วย <laughs> หลายช่องมากเลย
channel ด้วยอ่ะครับผม เราอยู่ที่ไหนกันครับคุณแม่
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดหนองมนจังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
ตลาดหนองมนมีอะไรขึ้นชื่อเอ่ยคุณพ่อ
ก็ต้องเป็นขนมเปียกปูน
ไม่ใช่
อ่าอะไรครับคุณแม่
ต้องเป็นข้าวหลามนะคะถ้ามาตลาดหนองมนนะ
อ่าต้องเป็นข้าวหลาม
เราก็ต้องมาแวะซื้อข้าวหลามถูกไหมคะเพราะข้าวหลามของที่นี่เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
ครับ ครับ
คือมันจะมีกะทิอยู่ด้านบนใช่ไหมคะแล้วมันจะมันๆนัวๆนะ
ครับครับ
แค่คิดก็อยากกินแล้วไปเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวหลามกันดีกว่า
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าตลาดหนองมนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคือยังคึกคักเหมือนเดิมไหมหรือจะเงียบเหงา
ค่ะ ค่ะ
มากและแม่ค้าจะเยอะไหมคนจะเยอะไหมครับ
ใช
ตอนนี้มัน่เราเราอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะที่เรามาถ่ายถ่ายทำนะครับ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
ไปครับคุณแม่เราจะเดินไปทางไหนดี
ไปทางนี้ดีกว่านะร้านเยอะเลย
อ่าไปทางนี้ก็ได้พอดีเรามาจอดวันนี้คุณพ่อนะเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับก็คือจะให้ดูก่อนคุณพ่อจอดรถอย่างนี้เลยนะครับนี่จอดอย่างนี้เลยนะครับก็ถ้ามาช่วงเช้าแล้วครับก็
ไป
ยังมียังพอมีพื้นที่สำหรับถ้าจอดรถอยู่นะครับนี่ครับ ก็อย่างนี้นะครับ
เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่พาไปลูก
คุณพ่อมาเมื่อหลายปีก่อนนู้นมันเต็มมากเลยครับก็ไม่สามารถจอดรถได้นะครับก็เลยไปจอดในปั๊มนะครับ
นะแม่หา
ครับปีนี้ก็สามารถจะจอดรถตรงนี้ได้เลยครับก็เพื่อความสะดวกนะครับ
จ้า
เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้มันหยุดสามวันนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายๆเย็นๆคนน่าจะเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ส่วนใหญ่คนจะเยอะช่วงเย็นนะที่เขาซื้อของฝากก่อนกลับ
ครับ เดี๋ยวเรามาถ่าย ใช่ใช่ใช่ครับ ไปครับคุณแม่
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเนาะ
ได้มันมีของเล่นอะไรบ้างอ่ะ
ครัวคุณต๋อยแจ๋วรารวยฮะที่หมอชิด
อ๋อ
อ่าแล้วมีกล่องใส่ครับผมมาร้อนๆ
ครับ
โอ้
เลยชิมได้ฮะ
โอ
น่ากินทั้งนั้นเลย
้ อันนี้คืออะไรอ่ะคืออะไรครับ
ชิมได้เลยครับผม
อันนี้
นี่มีกล่องใส่แบบนี้ครับผม
ข้าวหลามของแม่สุภาพรนะคะ
ครับผมน่ะมีเจ็ดสาขาครับออกแปด
อันนี้
อ๋อ
รายการฮะ
โอ้มีให้ชิมด้วย
ครับ
ได้ชิมได้เลยครับผม
อ๋อครับได้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอแม่ชิมหน่อยนะ
อ่า
แต่มันก็
อ่าครัวคุณต๋อย
มันต้องเปิดมันต้องมันต้องเปิดหน้ากากอะเนาะ
อ่า
อืมอ่ะเปิดนิดนึงตรงนี้ไม่มีคน
ครับ อ๋อ
อันนี้หน้าอะไรคะเนี่ย
ครับผม
หน้าอะไร
ข้าวเหนียวดำ
หน้ากะทิครับหน้ากะทิ
อืมอืมอร่อย
อ่า
เหรอ
หวานไม่หวานมากค่ะ
กลางกลาง
ครับ
หวานกลาง
มีที่ไหนบ้างครับสาขา
นี่ครับอยู่แถวนี้ครับผม
อ๋อก็คือว่าเป็นร้านแบบ
ๆอืม
สังสังเกตง่ายถ้ามีกล่องนี่
ครับแม่สุภาพร
แม่สุภาพร
อ่าจะเป็นของเราจะมีกล่องเนี่ย
อ๋อครับ
อืม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราขอเดินดูก่อนนะคะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ครับขอบคุณ
ไป
ผม
มากเลยครับ
ขอบคุณนะเอาให้ชิมเยอะมากเลย
เราจอดรถ ครับผม ครับวันนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วก็จะมีของหลากหลายเลยนะครับ
นอกจากข้าวหลามแล้วยังมีขนมหม้อแกงด้วยนะ
ใช่
ดาวมาแล้ว อ่ะระวังมองทางด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณพ่อใช่เดี๋ยวคุณพ่อจะซื้อของเล่นลูกอมให้พี่จาวาด้วย
นอกจากของ
คุณแม่ต้องเดินห่างคุณพ่อนิดนึง
ข้าวหลามอ่ะ อ่ะไปลูก ก็ยังมีของฝากที่เป็นของแห้งด้วยนะคะ ทั้งกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งปลาเค็มปลาจิงจัง
ครับ ครับครับ
ก็ลูกอมมันใหญ่มากเลย
ไหน โอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
แล้วจะกินไหวไหมเนี่ยลูกอม
อันนี้ก็ใช่นะครับผม
อ๋อ คืออะไรครับเนี่ย
ลูกอมเขาให้ดูลูกอม
อ๋ออันนี้มันมันคืออะไรอ่ะข้างใน
มันคืออะไร อ๋อตรงนั้น
อ๋ออ๋อ
มันมันเหมือนเป็นอันนี้เป็นอะไรเป็นลูกบอลเหรอคะเป็นขนม เป็นลูกอมข้างใน
แล้วจะโอ้เราจะกินยังไงเนี่ยอ้าวไหนลองกินดิเอาเอาเอาก็คือเป็นอันเล็กๆใช่ปะข้างในอ่ะอ๋อเออเดี๋ยวขากลับเราซื้อกัน
มันใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวค่ะกลับเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยววางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเราค่อยซื้อเราเดินดู
โอเค แล้วก็มีไดโนเสาร์
โห
ใช่ไหม ไข่ไดโนเสาร์เนาะอ๋อ
ไดโนเสาร์ ข้างในเป็นไดโนเสาร์เหรอลูก
ครับ เอาละครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ ปีนี้ก็เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็คึกคักพอสมควรนะคุณแม่
แม่ขอเอาของเล่นมันมีเยอะมากเลยหนูชอบจัง
ใช
ค่ะ
่ ก็คือ จะแบบ
แม่มันมีแบบใหญ่ด้วย เล็กใหญ่ไหม
อืม
นอกจากข้าวหลามแล้วก็ยังมีขนมของฝากอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโมจิ
ครับ มีอะไรบ้าง
ใช่
โอ้โห
<laughs> เด็กจะสนใจแต่
พี่จวานี่แวะตรงนี้ตลอดนะนี่
เนี่ย โอ้โหมีทอฟฟี่ด้วยเหรอเขาเรียกอะไรนั่นน่ะอมยิ้ม
นี่คืออะไรครับเนี่ย
และไข่ไดโนเสาร์
อุ้ยอันนี้น่าซื้อ
ผู้ชายเราไม่
อันนี้เหรอนี่ของผู้ชายเหรอ
อันนี้ใช่ของผู้หญิงก็ได้
โอ้โหมันคืออะไรครับเนี่ย
ลูกอม
โอ้โหเด็กๆชอบมากเลยนะอืม
สีสวยมากเลย
ได้ไปอันหนึ่งอ่ะ
อยากได้อันหนึ่ง
ได้เดี๋ยวขากลับเราซื้อกลับมาเรื่อยๆเลยได้ไหมหรือจะซื้อเลย
อ่า
ซื้อเลย
ซื้อเลยถามถามแม่ค้าก่อนสิคะว่าอันละเท่าไหร่คะ
ซื้อเลยอ่าโอเค ซื้อเลยอะไรอะไร คืออะไรอ๋อคือน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลเนาะอืมโอเคครับ
ยี่สิบห้าบาท เอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ได้นี่เราไปซื้อเลยนี่
อันนั้นด้วยอันนี้มันเป็น
นี่ที่ของฝากอีกอันหนึ่งก็คือคุณพ่อเห็นเพื่อนๆชอบซื้อปลาเส้นมานะ
เออบาเส้นนะ
<laughs>
อันนี้ข้างในมันเป็นอะไรอะคะ สิบอันสิบสิบลูกอ๋อลูกเล็กๆสิบลูก
เล็กๆใช่ไหมเล็กๆสิบลูกอ๋ออันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นี่แล้วก็ ของฝาก
อันนี้กิน ปีหนึ่งเลยไหมเนี่ย
กินหนึ่งปีเลย
<laughs> จะว่า
โอ้โห
กินหนึ่งปีเลย
สุดยอด
นี่หนูไม่อยากกินดิมันกินไม่หมด
มันกินไม่หมดเพราะมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วจะว่าจะเอาอะไร
กินไม่หมดเหรอ
เราจะเอาอันนี้แค่สองอัน
เอาแค่สองอัน
โอ้อันนี้ตลาดหนองมนนี่ตอนนี้ก็ก็คือของขายหลากหลายเนาะ
ไม่ไม่เอาไข่อันนี้ไม่เอาดีกว่าเอาแค่สองอันนั้นนะ
คึกคักมากเลย เดี๋ยวช่วงเย็นคนน่าจะเยอะกว่านี้นะแต่ว่า
เอาแม่ให้เลือกหนึ่งอย่างแม่ให้เลือกหนึ่งอย่าง
เมื่อวานคนเยอะไหมครับพี่
แต่จะเยอะช่วงเย็นถูกไหมคะ
เราพอดีเรามาช่วงนี้ดีมากเลยเนาะ
อ่าคนก็เลยไม่เยอะมากอันนี้ข้างในเป็นอะไรอะคะ
ไม่งั้น
จะเป็นของเล่นหนึ่งชิ้นแล้วก็ขนมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ๋อก็เหมือนไข่ที่เขาซื้อเออเหมือนในเซเว่น
อ๋อก็เหมือนในเซเว่นไหมเหมือนในเซเว่นที่ อ๋อพี่จะว่าคุณพ่อพี่จะว่าเอาอย่างเดียวก่อนเพราะเดี๋ยว
เอา อ่าเอาแค่อย่างเดียวก่อน
พ่อถือหลายอย่างปุ๊บเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลำบากตอน
อ่า เอาแค่ ไอ้ไข่เนี่ยอยากได้มากนะ อ่ะหลบมาทางนี้หน่อยหลบมาทางนี้หน่อยให้คนเดินหน่อย
อ๋อ พี่จะว่าซื้อไข่ ซื้ออมยิ้มเป็นลูกอันนั้นไปนะครับอืม
อ่ะหนูถืออันนี้แม่ก่อนแม่หยิบเงิน
เอา
รวมเป็น สิบห้าบาท
ครับ
อ่ะถือเลยค่ะ
ได้แล้วของเล่นครับหนึ่งอย่าง อ่าพี่จะว่าเอาของเล่นใส่ในถุงเลยค่ะ
เอาของเล่นใส่ในถุงเลยลูกแล้วถือเลย
โอเคหรือจะถืออมยิ้มไปสักอันนึงเอาไหมอันเล็กก็ได้นะ
อ่ะ ถือถุงเลย
หรือยังไง
ถือถุงเลย
คร
ขัอบคุณค่ะ
บ ไปครับพี่จะว่า
อ่ะไป
หนูถือได้ง่ายเลย
ได้ นี่ของของกินก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวหลามนะแล้วก็ไอ้ขนมขนมอะไรนะขนมจากแม่นี่
ขนมจากก็น่ากินเนาะ
อ่าครับนี่ เยอะแยะเลยแล้วก็มีนี่ด้วยนะนี่คุณแม่
ขนมหม้อแกงค่ะ
คุณแม่นี่เออมีหม้อแกงด้วย
หอยดองก็มีนะคะ
หอยหอยดองอันนี้ก็คืออยู่คู่กับที่นี่มาเป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้วนะครับ
เออ
อ่า
แม่สุภาพรนี่มีหลายสาขามากเลย
ครับก็คือเขามีหลายร้านมากเขาตั้งตั้งตั้งไว้แบบอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีพวกของทอดนะคุณแม่
เจ็ดสาขา ค่ะก็มีจอ
จอจอนี่ก็โอ้โหน่ากรอบน่ากินมากเลยเนาะอืม
จอก็น่ากินเนาะ แล้วก็มีปู
ครับ
ไปแล้วไม่เอาแล้ว
อ๋อซื้อแล้วไม่เอาแล้วเหรอพอแล้วใช่ไหมสบายใจแล้วใช่ไหม
ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะคุณแม่
อันนี้ที่เป็นน้ำเป็นขวดขวดนี่คือน้ำอะไรนะ อ๋อน้ำตาลสด
อ๋อนี่ไง
อืมน้ำ
น้ำดอกมะพร้าว
น้ำ น้ำดอกมะพร้าวสด
พี่ผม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 ไปเพชรบุรีอ่ะทำไมมันเป็นแบบ อันนี้มันคือยังไงนะ เหรอที่ที่เพชรบุรีมันจะแดงๆนิด
อืม
ๆอ๋อ อ๋อ
อืม
ก็คือพาสเจอไรแล้วครับขายยังไงครับพี่ขายยังไงครับ ขายยังไงครับ
ขายไงคะ ขวดละห้าสิบบาท
อ๋อขวดห้าสิบบาทนะครับ ก็กรัม
ถ้าเปิดแล้วต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะอืม
ครับ
อ๋อเพราะทำพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วโอเค
อืม โอเค
อ่ายังยังไม่รับนะคะ
คืออะไรคืออะไรโอ
ลูกช็อกโกแลตอัน้นี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ขนมสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นเด็ก้
โอ ดูนี่นี่ปลาหมึกนี่โอ้โหสำหรับ
ๆอืม
ของฝากแล้วคุณแม่ อืม ตลาดหนองมนก็แบบยังคึกคักเหมือนเดิม
คึกคักเหมือนเดิมนะ
ของกินก็เน้นเน้นไปทางด้านทะเลนะแต่จะแต่ว่าจะมีหลากหลายอ่ะอ่า
มีอาหารหลากหลายนะคะแต่ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือข้าวหลาม
ของฝากนี่ของฝาก หมึกอันนี้คือสี่ร้อยห้า สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอืม
โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วพ่อ
โอ้โหทำไมห่อขนมมันใหญ่มากเลย
ไหนไหนไหน อะไรอ่ะ
โอ้เป็นน้องไดโนเสาร์
เฮ้ย
โอ้นี่ลูกเราไม่ซื้อแล้ว
ไปดูกันไปดูกัน อันนี้อันนี้หมึก ครับ
เขาไม่อยากได้จุ๊บจุ๊บมันอยู่
อันนี้ก็จะเป็นขนมอีกแบบหนึ่งนะคุณแม่ที่มันแบบว่าเป็นอะไรนะบ๊วยอะไรเรื่องนี้นะเอ่อ
เด็กๆก็อยากได้จุ๊บจุ๊บ อืม
มะขาม นะครับ
ของฝากนะคะคุณพ่ออยากได้อะไรไหมของ
ของฝาก
พ่อคะเมื่อกี้ได้อยากได้จุ๊บจุ๊บมันดู
ครับ เดี๋ยวไปจุ๊บอะไรอ่ะ
จุ๊บจุ๊บไป
จุ๊บจุ๊บอันใหญ่ๆ
จุ๊บจุ๊บใหญ่ๆเหรอ
ทุเรียนทุเรียนกวนก็มีนะคะ
โอ้ยทุเรียนกวนน่ากินนะแท่งเท่าไหร่เนี่ยแท่งละสองร้อยห้าสิบ
อืมทุเรียนกวนน่ากินไหมแท่งละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ใครๆที่สาวแต่มัน
จำได้คุณแม่เคยซื้อไปแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้กิน
เออ ใช่
ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูขากลับขากลับนะคุณแม่
ทุเรียนกวน
เพราะอันนี้หนูไม่เอาแล้วอันได้อันหนึ่งไปแล้ว
โอเคจะวายุจะวาเก่งมากเลยลูกอ่า
เอาถอยหลบเราหลบมานี่หน่อยหลบมานี่หน่อย อ่าให้พี่เดินก่อน
ลองพ่อไปต่อนะ นี่ อันนี้ก็แม่สุภาพรอีกแล้วนะครับ
เขาเห็นว่าหนูสวย
ค่ะไม่ใช่กันลูก
ครับนี่ก็คือพี่เขาให้ชิมมาจากแม่สุภาพรเหมือนกัน
ให้ชิมมาแล้ว แม่สุภาพรเหมือนกัน
ครับ
อันนี้มันเบบีที่จู
คร
เบบีช็อกโกัแลต
บอ่า
เฮ้ยเบบีช็อกโกแลตน่ารัก
นี่ก็มาเป็นเซตอย่างนี้นะมันก็สะดวกนะตอนเรากินน่ะเดี๋ยวนี้เราก็ตักกินได้เลยเนาะ
มามาเล็กๆไงตักได้เลย
มันจะเป็นช้อนอย่างนี้สมัยก่อนก็คือต้องเป็นแบบ เอามาผ่าเอา
อืม
นะ ครับนี่ นี่อันนี้ก็ทำไมอันนี้มันเยอะจังเลยอันนี้แบบมีหลากหลายมากเลย
เออเยอะมากเลย ไอ อมยิ้มบิ๊กเบิ้มขนาดเนี้ย
อืม ใช่
เพราะว่าหนูชอบ
ชอบชอบหนูก็ชอบชอบ
อ่า
แม่ไม่ใช่นะแม่ไม่ต้องชอบ
อืม
หนูเป็นผ้าผู
ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เอ่อยังยังไม่ได้มาหรือว่ายังจะยังแบบ เอ๊ะเราจะอยากจะดูบรรยากาศก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราจะซื้อข้าวหลามร้านไหน
ว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันหนองมนยังแบบเงียบเหงาไหมหรือเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ คุณพ่อบอกเลยเหมือนเดิมนะแต่ข้อดีคือช่วงนี้คือมีที่จอดรถเนาะ
ค่ะ
อ่าสะดวก ช่วงก่อนนี้โอ้โหแน่นมากครับคุณพ่อจอดไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราขออนุญาตเดินวนกลับไปทางนี้คุณแม่แล้วเดี๋ยวคุณแม่อยากซื้ออะไรก็ซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับ
เดินกลับทางนู้นนะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็
แม่พ่อหนูจะยิงยักษ์อีกแล้ว
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ใช่เยอะมากแต่หลบให้หลบให้คุณลุงเดิน
อันนี้มันกินได้ไหมอ่ะมันกินได้แหละใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ของเป็นของฝากแบบไอ้นั่นเลยเนาะ
กินได้
ยอดเลย
จ้าลูก
นี่นี่คืออะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
โอ้เจอหญิงยักษ์อีกแล้ว
เยอะมากเลยอ่ะไปเดินไปทางนี้
ใช่ นี่
นี่มันสุดยอดไปเลยพ่อ
สุดยอดไปเลยเยอะมากเลย
คุณแม่เดี๋ยวเราต้องดูร้านสักร้านหนึ่งนะที่แบบเด็ดๆเลยนะ ซื้อ ซื้อของฝากหน่อย ก็มีหลากหลายเนาะมีปลาไอ้นั่นก็มีนะปลาเส้นแบบนั้นอ่ะอืม
อ่า จะวายอยากกินไหมลูกจะวายอยากกินไหมมีปลากรอบด้วยนะมีหอยดองด้วย
โอ้นี่คนที่ชอบหอย หอยดองอันนี้เขาเรียกหอยดองไหม
หอยดองอันนี้เป็นหอยลายเอ้ยหอยเขาเรียกหอยอะไรหอยแมงภู่เออหอยแมงภู่ดอง
โอ้โห หอย แมงแมงผู้ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยฮะเอาไปยำเนาะโอ้โหใส่พริกหน่อยเนาะ นี่อันนี้อีกอันหนึ่งโอ้โหเมื่อก่อนนะชอบกินมากเลยนะ
ปูปูกระตอยปะเขาเรียกปูกระตอย
มันคือแบบกรอบมากเลยตอนนี้ฟันไม่ดีแล้ว
แต่อันนี้มันเอามาทำเป็นหวานหวานเหรอคะปรุงรสอืม
อืมอร่อยมากเลยปูเนี่ยเมื่อก่อนนะผมชอบมากครับ
เออ
แม่เห็นมัน
อ่า
ค่ะ
แข็งแข็ง
นี่
ก่อนค่อยมาชิมนะคะ
เยอะเลย
<laughs> อันนี้เหรอคะ
เอารถให้หนูเท่าไหร่ เอาฝากถืออันนี้สามร้อย
ของขายก็หลากหลายนะ พี่จวาพี่จวาระวังสะดุดอันนี้ด้วยนะลูก
มาแม่จูงมือแม่
แล้วก็ที่ที่เขานิยมซื้ออีกอันนึงคือขนมแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยขนมเนี้ยก็คือขนมจากนะ
ขนมจากค่ะ
เขาจะซื้อไปเป็นมัดๆเลยเนาะมันก็แบบ
อันนี้เป็นแบบขนมจากมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
เออเนาะมันจะหอมนะหอมมะพร้าวอ่ะนะโอเคไปท่านผู้ชม
อ่ามันจะหอมเดี๋ยวเรา
นี่ระวังปลาอินทรีตัวเบลอเลยหมึก
ปลาหมึกก็น่ากินนะ
นี่ ใช่ใช่ใช่ หมึกก็น่ากินเอ๊ะเราเดินเลยรถของเรายังนะ
ยังค่ะ
ครับ เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับแต่ว่าจะจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั้งทั้งแนวของตลาดเลยนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ร้านก็จะขายของแบบใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณภาพหรือว่าราคาก็อาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับอย่างร้านนี้ก็จะขายพวกเอ่อเกี่ยวกับ ของอาหารทะเลตากแห้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวกทุเรียนทอดอะไรด้วยครับ เออนอกจากข้าวหลามเราก็จะมีอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถที่จะมาซื้อได้เลยดูเหมือนกับมันสดใสมันโซมัน มันสดสดนะคุณแม่เนาะ
มันดูสะอาดเออมันดูสะอาดนะดูน่ากิน
คือดูสะอาดสะอ้านมากครับ อืม นี่ อะไรพี่ทอดอะไรอยู่ครับพี่
ทอดอะไรอ่ะเจาะเอาปะ
จอใช่ไหมโอ้จอน่ากินเนาะ ดูเดี๋ยวโอ้โหคุณแม่สนใจจอทั้งหน่อยไหม นี
นี่ไงร้อนๆเลย
่ จอ โอ้หอยจ้อปูเลยนะ
อันนี้ปูเป็นกันเชียงหรือว่าเป็นก้ามอะคะเนื้อ
เป็นเป็นเนื้อปูโอ้โหครับคุณแม่
เป็นเนื้อเนื้อล้วนเลยนะ อืม
ก็น่ากินอยู่อันนี้ก็นี้ก็โอ้โห
แม่ปะพา
นี่ มีทุเรียนส่วนใหญ่ก็ทุเรียนทอดหรือไม่ก็อันนี้นะเม็ดมะม่วงนะหิมพานต์นะแล้วก็ปลาหวานนะ
ปลาหวาน
แล้วก็หมึกแห้งหมึกแห้งมีหลายหลายแบบมากเลยนะมีหลายเกรดมาก
มีหลายไซส์นะ
เออมีหลายแบบนะคือเป็นหมึกแบบเจาะตาหมึกแบนไอหมึกคลี่ตัวออกมาแบบแบนๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม ค่ะอันนี้คือเขาจะเอาตาออก
กับใช่ใช่แล้วก็เป็นหมึกที่แบบเออเขาเรียกอะไรทั้งตัวทั้งตัวเลยมีดีมาด้วยอ่า
อืม
หอยทอดก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหนึกถึงนึกถึงเนื้อต้อยเลยนะหอยทอด
เออยายต้อยชอบกินหอยหอยดองหอยดอง
เออเอ้ยหอยทอดหอยทอดวะหอยดองเออใช่
หอยหอยทอดพ่อคือถึงหอยทอด
พ่องงนิดนึงขออภัยพี่จะว่าพ่อเจออะไรนี่
ตัวบอกจะว่าไม่อ้ยากกินแล้วมันหวาน
โอ
ใช่ไหมอย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมพี่จะว่า
อยากกินไหมอะเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
เอาเอาอ่ะ
เอา
เอานี่อันกล่องหนึ่งครับผม
กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละสี่สิบบาทครับสามกล่องร้อย
เอา เอากล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
สามกล่องร้อย
เอารัวหน่อยไหมเอารัวหน่อยไหม ครับ
สามกล่องร้อยอุ้ยเอาไอ้อันนั้นไหมอยากกินไหมเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ไม่ คือถ้าจะเอาก็คืออ่าหม้อแกงอะไรอย่างเงี้ย
เอามาผสมกันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เอาหม้อแกง
หม้อแกงไปก็ได้
เอาหน้าอะไรครับมีมะพร้าวเผือกถั่วครับพี่
มะมะมะพร้าวกับเผือกครับ
ได้ครับผม
มะพร้าวเผือกถั่วนี่คนละถาดกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
เอาเผือกเอามะพร้าวแล้วอะไรครับ
เผือกครับ
ครับผม
อ่า โอ้ช่วงนี้ก็
ชุดละร้อยพี่สามชุดสองร้อยห้าสิบได้นะครับพี่ วันนี้วันเดียว
ชุดละร้อย
เจ้าของร้านไม่อยู่
อ๋อก็คือแอบขาย
ข้าวหลามเยอะอะเผาเยอะมากเลยครับพี่วันนี้
ก็เออคือทุกร้านอ่ะ มีกันหมด อืมเอา
ถือดีๆนะคะลูก
แล้วเดี๋ยวนี้นิยมนิยมอย่างนี้เลยนะสะดวกเลย
ครับผม
คือไม่ได้มานานมากแล้ว <laughs> อ่าเรียบร้อยนะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตังทอน
อ๋อ
จะวานรอก่อน
ครับก็เราก็ได้ของกินเล็กๆน้อยๆนะแล้วครับ
อ่า ซื้อขนมมาแกง
เดี๋ยวเหลือของฝากนะครับเดี๋ยวเราก็ซื้อของฝากสักนิดนึงนะคุณแม่แต่หอยหอยดองเดี๋ยวเราซื้อหอยดองไว้สักหน่อยเอาไหม ผมอยากกินเหมือนกันเอาไปยำอ่ะ
อืม
เก้าร้อยครับขอบคุณนะครับ
ก็เนี่ยร้านเดียวกันเหรอไหม
หอยดองไงขายยังไงอ่ะ
เอ่อหอยดอง
เอาเป็นถุงไปดีกว่า
เจ๊ขายหอยดองหน่อยเจ๊
อ๋อคนละร้าน
เอาไปไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อน
มาตรงนี้ก่อน
ไปพี่จะว่าโอ้โหนี่นี่ดูดิอย่างนี้อย่างนี้ก็สะดวกดีคุณแม่เอา
อ่ะไปก่อน เออซื้อไปแล้วอย่างงี้หยิบง่ายอย่างงี้กินง่ายกว่า
เออ อืม ไป ก็ที่นี่สังเกตได้เลยคือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนะครับคนที่จะมาเดินตลาดเขาส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใส่หน้ากากอนามัยนะเพื่อแบบความปลอดภัยนะครับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะ อืม
แม่ลืมลืมลืมซื้อลูก
รถเราเลยหรือยังนะ
ยังค่ะ
ไปไปกันต่อเลยครับ
จ้าลูก
ลืมซื้อลูกอมให้น้องอันหนึ่ง
อ๋อพอแล้วน้องยังไม่กินลูก
ได้ได้เดี๋ยวอุ้น้องกินลูกอมยังไม่ได้ลูก
เฮ้ยรอให้น้องโตไง
นี่
กระโดด
อึ้ง
โอ้
ไหมคะข้าวหลามไหมคะ
ที่เรื่องดูก่อนได้นะคะแม่ละเมียจ้า
คึกคักคึกคักมากครับ
คักมาก จ้าลูก
ขอบคุณครับร้านเดียวกันครับ
ร้านเดียวกันนะเหรอ
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราลองไปเดินทางนู้นอีกนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทางนู้น
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูมุมโน้นอ่ะ
แม่ทำไมที่นี่มีแต่ลูกอมมันชอบ
ลูกอมเยอะมากเลย
อะไรคะดูก่อนได้นะจ๊ะ อะไรไหมคะ
โอ้โห
โอ้อะไรใหญ่ยักษ์
คืออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้ทางนี้ก็จะมีสินค้าแบบหลากหลายเหมือนกันเนาะมีครกขายด้วยข้างในนั่นดูโอ้โห
ค่ะ อ๋อมีครกด้วยอันนี้น่าจะเป็นครกอ่างศิลานะเนี่ย
นี่นี่นี่ ใช่
นี่ไงครกหินอ่างศิลาแท้
คุณแม่เอาสักอันไหม
เนี่ยแม่อยากได้ไซส์อย่างเงี้ย
เอาไปเอาโอ้โหแต่ราคา
เนี่ยอยากได้ไซส์เล็กๆสักอัน
ก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้นะลึกเอาลึกๆอ่ะ
อืม เออลึกๆก็จะได้
อืม ครับ
อืม
มีครกเลย
ไอ้มันนี่ตามันจะไอ
อ๋อมันจะฟาดใช่ไหมคะอย่างนี้เท่าไหร่คะ
เออ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ห้าร้อยห้าสิบนี่ไง
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยอุ้ยอุ้ยหนักยกไม่ไหวมือเดียวไม่ไหว
หนักอยู่หนักอยู่
ใช่
ไปเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบไหมเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนรถเราจอดฝั่งนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นก่อน ระวัง
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับนี่ นี่คืออะไรครับเนี่ยคุณแม่ ไม่รู้คืออะไร
แม่ไม่รู้จักไม่ใช่
ไม่คือ
มันคืออ่าทอดมันย่างถูกไหม
อ๋อทอดมันย่างเหรอ
ทอดมันย่าง
ไปครับไปกันไปกันคือส่วนใหญ่ก็จะมันก็จะมีแบบสินค้าที่แบบ แบบเหมือนเหมือนกันหมดทุกร้านเนอะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือโหเน้นไปทางด้านหอยโดยเฉพาะเลยร้านเนี้ย
มีแต่หอยดอง
เดี๋ยวเราจะกลับมากลับมาซื้อไอ้ตัวหอยดองสักหน่อยนะ
อะไรนะคะลูก
ร้อนๆเลยมาใหม่
ค่ะ
ครับ
ๆก็บอกร้อยเดียว
ครับย่างย่างกันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ๋อเป็นย่างที่บ้านแล้วก็เอามาขายตรงนี้เนาะ
อ๋อพอแล้วลูกพอแล้วค่ะพอแล้วหนูซื้ออันนี้แล้วลูกพอแล้ว
ครับ
ไปเดินดูก่อนเดินดูก่อน
เราซื้ออย่างเดียวพอของเล่นน่ะ
เดินดูเดินดูไป
ไปครับ
เดินไปดูก่อนนะคะเดินตรงไปก่อน่
นี สินค้าก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะคุณแม่เนี่ยคุณคุณพ่อให้ดูนะมันจะแบบเป็นภาพมุมสูงนิดนึง
เออส่วนใหญ่จะเป็นร้านของฝาก
จะเหมือนกันหมดเลย
ระวังร้อนนะคะลูกอย่าเข้าไปใกล้
คือเขาจะขายเนี่ยก็คือเป็นข้าวหลามเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นจ้อปูจ้อปูน่ากินนะดูดิ
เอออันนี้จอน่ากิน
ขายยังไงจ้อปูลูกใหญ่พิเศษสามสิบบาท โอ้
มีแบบทอดแล้วด้วย
สุดยอด
ถ้าจะกินเลย
คือเหมือนบางบางเจ้าก็คือเขาจะเอามาตั้งเขามาเช่าแผงแบบหลายๆแผงเนาะ
อืม
เออ แบบอย่างของสุภาพรก็มีหลายแผง นี่ท่านผู้ชมฮะก็จะให้เห็นดูภาพมุมสูงบ้างนะครับ นี่ ครับ
เลือกไม่ถูกเลยนะเราไม่รู้จะ
ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดเดียวเราก็ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับขอ
ซื้อ ข้าวหลามร้านไหนดี
ขอหยุดขอขอแบบจบคลิปนะครับเพราะว่าเออมันเหมือนกับมันเหมือนกันหมดเลยนะคุณแม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ละร้านเขาก็จะขายแบบนี้หมดเลย อือหือมีถั่วนี่ด้วย หมึกอย่างนี้นี่
พอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะ
ครับ อ่าคุณแม่เดี๋ยวเรา
อ่าเราฝากเพื่อนๆตรงนี้
หาร้านที่หาพื้นที่โล่งๆหน่อยนะ
อ่า
อือหือ
เดินไปอีกไหมมันนั่นเอาไปทางนี้นะ
ตรงตรงนี้แล้วกันเนาะนะ
อ่ามาตรงนี้นะ
แม่ตรงนี้แล้วครับ
อ่ามาจะมา
อ่า
ค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่ชมคลิปของเรามาถึงตรงนี้นะครับก็สักประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วครับก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ
ค่ะ
เราก็มาซื้อเราเห็นแล้วแหละว่าสินค้ามันก็มีส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนกันนะมีพวกอาหารแห้งพวกอาหารทะเลแห้งนะครับแล้วก็อะไรอีกคุณแม่
อาหารแห้งค่ะ
ของดอง
เอ่อของของดองใช่หอยดองจะมีเยอะมากเลยมีเกือบทุกร้านเลยนะคะแล้วก็จะมีปลาเค็ม
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ปลาเค็มนะคะ
แล้วก็
อันนี้เป็นของพวกตากแแห้งของคาวหรือถ้าเป็นของหวานก็จะมีข้าวหลามนะที่มีทุกร้านเลยแล้วก็ขนมจากนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ขนมจากเนาะ
แล้วขนมหม้อแกงด้วยนะนี่เราก็ได้ขนมหม้อแกงมาแล้ว
ใช่ใช่ขนมขนมข้าวหลามเนี่ยมีสองแบบก็คือแบบที่เป็นถ้วยกินได้เลย
เป็นเขาเรียกว่ากระบอกสั้นกระบอกสั้นๆนะตักกินได้ไหม
อ่า แล้วก็ที่เป็นกระบอกแบบยาวๆแบบดั้งเดิมนะก็คืออย่างนี้ก็อันนี้คือมันเก็บได้หลายวันหน่อย
ยาวๆ อืม อืม
แล้วอย่างนี้เดี๋ยวเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะแบบอะไรลงไปได้
อันนี้กินสะดวกไงเราเรากินเลย
ครับ ซื้อไปคนกินเลยแบบเนี้ย
อืม
แบบอ่าโอเคครับคุณแม่ก็
ค่ะ
ฝากติดฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะก็เราขอฝากเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมเราก็ขอบคุณมากๆเลยแต่ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ น้องจาวาfamily ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเราในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ หนองมนแล้วเราก็เหมือนกับถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็สินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ใครที่สะดวกมาก็หรือใครจะมาเที่ยวทางชลบุรีหรือศรีราชาก็สามารถแวะทางนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าใครถ้ามาจากพัทยาเพื่อจะไปบางแสนก็จะผ่านตลาดหนองมนนะคะ
ช่วงนี้ ครับ
สามารถแวะเข้ามาซื้อของกันได้
คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บาย
ค่ะ